วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาจับตาแล้วก็ถกถึงประเด็นนโยบายของรัฐบาลประชาธิปัตย์ครับคุณผู้ชมว่าประชาวิวัฒน์เนี่ยความจริงมันวุ่นวายขายปลาช่อนกันตั้งแต่เริ่มต้นในการตั้งชื่อโครงการนี้ครับคุณผู้ชมเดิมทีเดียวทีมงานของกรจาติกวณิชเจ้าของฉายาโย่งคาเฟ่ คิดอีกชื่อหนึ่งครับในขณะที่กอบศักดิ์สภาวสุก็ไปอีกแนวทางหนึ่งสุดท้ายก็มาลงที่ชื่อประชาวิวัฒน์ครับคุณผู้ชม คุณอภิสิทธิ์หลังๆเนี่ยหลังจากที่หลงเหลี่ยมจากกรณีที่เจ็ดคนไทยนะครับพัดหลงเข้าไปในกัมพูชา เสมือนหนึ่งการอธิบายการทำงานแบบองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานครับคือไม่อยากให้ใครไปถามเรื่องคุณพนิษฐ์ไม่อยากให้ใครไปถาม เรื่องที่เป็นปมประเด็นปัญหาที่ทำให้คุณอภิสิทธิ์ดูเหมือนว่าเข้าเนื้อแล้วก็ขาดทุนก็เลยพยายามแถลงแถลงแล้วก็แถลงครับเช้าสายบ่ายเย็นก็พยายามคิดมุกหาโปรเจกต์มาอธิบายความวันนี้เป็นวันอังคารประชาชนพอจะได้รอฟังมติคณะรัฐมนตรีอะไรออกมาบ้างกลับกลายเป็นเรื่องของออกมาบอกว่าครม.เห็นชอบกับของขวัญเก้าข้อเก้าอย่างเก้ามาตรการบอกว่าใช้เงินงบประมาณเงินหลวงเนี่ย สองพัน ล้านบาทเท่านั้นในขณะที่งบรวมของโครงการที่จะไปเอาจากนู้นดึงตรงนี้มาแปะตรงนี้ไป แปะเขาไว้ก่อนแล้วก็ไปดึงไปโยกตรงนู้นตรงนี้มารวมทั้งหมด เก้าพัน กว่าล้านบาทครับคุณผู้ชม
โอ้
แล้วยังอธิบายความว่านี่ยังไม่เป็นปัญหานะฮะแสดงว่าถ้านี่ยังไม่เป็นปัญหาเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยปัญหาจะตามมาอย่างชนิดที่คุณอภิสิทธิ์ก็ตั้งตัวรับไม่ทันวันนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องตอบคำถาม
ค่ะ
เรื่องนั้นเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหน เรื่องนี้จะเอาเงินมาจากไหน เราก็ได้เห็นชัดเจนว่าจริงๆตัวคุณอภิสิทธิ์เองแกก็ไม่รู้หรอกครับคืออย่าไปถามแกมากแกก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนเหมือนกันมันทำให้เราได้เห็นนะครับว่าแผนงานของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย เป็นวิธีการเหมือนกับการทุจริต
อืม
วิธีการแก้ปัญหาการทุจริตของคุณอภิสิทธิ์ก็คือว่า ถ้าสมมุติทั่วไป ใครทุจริตปั๊บต้องปรับออกถูกไหม
ค่ะ
ใครมีปัญหาในการโกงกินคอร์รัปชันก็ต้องไล่ออกไป เพราะคุณอภิสิทธิ์แกบอกว่าความรับผิดชอบทางการเมืองสูงส่งกว่าความรับผิดชอบทางกฎหมาย แต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับแกใช้วิธีแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างคอร์รัปชันใหม่มากลบคอร์รัปชันเก่า
อืม
เช่นพอเรื่องนี้คนจะจับได้แกก็ไปทุจริตไปโกงเอาเรื่องใหม่มา เป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับคุณผู้ชมเหมือนกับปัญหาการบริหารและพัฒนาประเทศที่แกควรจะทำในฐานะนายกรัฐมนตรีพอไปติดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้ามาแกก็จะหันไปทำอีกทางหนึ่งครับเพื่อกลบเรื่องดังกล่าวเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นกลบเรื่องที่ดูเหมือนคุณอภิสิทธิ์จะเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่ผิดพลาด อย่างที่หลายคนถามว่างบประมาณที่คุณอภิสิทธิ์จะนำมาใช้ในการปฏิรูปประเทศทั้งหมดเนี่ยจะเอามาจากไหน
อืม
แกก็อธิบายความนะครับว่ามันก็มีส่วนที่เป็นงบประจำที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนจากแผนงานปกติอีกส่วนก็จะหางบประมาณจากเงินของหน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานส่งเสริมคุณภาพการเรียนรู้หรือสสค ที่ใช้เงินยืมจากเงินกู้ที่มีอยู่แล้วในอดีตและไม่มีกฎหมายมารองรับก็จะมีเงินรายได้จากภาษีเหมือนสำนักงานสร้างเสริมสุขภาพแห่งชาติหรือสสสมันกลายเป็นว่าเนี่ยฮะฉายามาร์คสามอย่างคือคิดอย่างพูดอย่างแล้วไปทำทำอีกอย่าง
อืม
แล้วพอทำให้เกิดปัญหาครับก็จะกลับไปพูดอีกอย่างจากที่ทำอีกอย่างและก็ย้อนกลับไปคิดใหม่ เราเลยได้เห็นครับการพายเรือในอ่างคุณผู้ชมจะตกใจไหมคุณคุณธิดาจะตกใจหรือเปล่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับ บ้านพี่เมืองน้องกับเรา นั่นคือประชาชนชาวลาววันนี้ได้เปิดเทรดตลาดหลักทรัพย์ของลาวไปวันแรกครับ
อืม
ท่ามกลางกระแสหุ้นไทยเนี่ยนะครับตกมาสองวันต่อเนื่องกัน
ค่ะ
โอ้โหเมื่อวานนี้ใครเห็นบอกว่าหุ้นตกวินาศสันตโรขนาดนั้นเข้าไปช้อน
อืม
ช้อนหักกันเป็นแถบครับคุณผู้ชมปรากฏว่าวันนี้เป็นวันที่สองครับเนื่องจากว่าตลาดหลักทรัพย์ในภูมิภาคอาเซียนของเราเป็นตลาดที่ถูกต่างชาตินั้นเข้ามาซื้อและมาเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นไทยฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียวันนี้ครับพอเขาเห็นว่าโอ้โหดันกันมาซะจนพันกว่าขนาดนี้ ก็ทิ้งหุ้นไทยครับขายสองวันติดครับฝรั่ง
โอ้
ก็ยังมีแมงเม่าครับที่เป็นแรงใจที่อยู่กับตลาดไทยมาโดยตลอดก็เฮโลโลเข้าไปซื้อเรียกว่าฝรั่งขายเท่าไหร่แมงเม่าซื้อกันไปเท่านั้นครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ตลาดหลักทรัพย์ลาวเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่านี่เป็นรูปแบบการพัฒนาที่แม่คุณอภิสิทธิ์อาจจะต้องไปดูแบบอย่างเหมือนกัน
อืม
ลาวนี่ทำเป็นเล่นไปนะครับเป็นแฟนรายการอนุสรณ์เป็นแฟนรายการจับข่าวเล่าความก็หลายท่านนะ
ค่ะ
มีตำรวจมีข้าราชการลาวโทรมาให้กำลังใจผมก็ขอแสดงความยินดีกลับไปวันนี้ลาวมีตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันครับ สามจี เขาก็มีแล้ว
ค่ะ
รวมถึงกำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงคุณกุณธิดา
เออจากจีนนะนะ
วิ่งมาจากจีนนู่นเลยครับคุณผู้ชม
อืม
นี่คุณอภิสิทธิ์ยังนำเสนอนโยบายเพราะว่าประชาธิปัตย์สสทางภาคใต้เยอะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำโครงการคิดกันอยู่ตอนนี้ชาวบ้านเขารถไฟความเร็วสูงมาแล้วครับของเราจะทำรถไฟระบบรางคู่ คือวิ่งสายล่องลงไปนะสายหนึ่งคู่หนึ่ง
อืม
นะ รางหนึ่งแล้วขาล่องขึ้นมาก็เป็นอีกรางหนึ่งครับ
อืม
นี่ฮะเราคิดได้เท่านี้ครับคุณผู้ชมทำให้เราได้เห็นว่าเอ้า ฉายาโย่งคาเฟ่ที่ไปทำละครวนิดาภาคปลดหนี้หรือการเปิดผับเชียร์ฟุตบอลเนี่ย สรุปเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแหมเพื่อนซีสองคนนี้ ระหว่างกรจติกาวนิชกับวิสิทธิ์เวชชาชีวะกำลังทิ้งเพื่อนอีกคน
ค่ะ
พนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์
อืม
แล้วคุณพนิษฐ์นี่เขารู้จักกันนะตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือตั้งแต่สมัยอบรม
เอา
นะกับเครือข่ายของตระกูลจิราธิวัฒน์กับเซ็นทรัล เวิ้งตรงนั้นเนี่ยคุณพนิษฐ์เนี่ยเขาบอกนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นของภรรยาเขาเลยนะตรงบิ๊กซี แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นของตระกูลจิราธิวัฒน์ คือรู้กันหมดตรงนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็มีกลุ่มพี่น้องประชาชนที่อ้างว่าได้รับผลกระทบนะครับอันเกิดจากการชุมนุมคนเสื้อแดงมาบ่อยมาถี่มาแรงมาเรื่อยเกินไป
ค่ะ
ก็เลยมายกป้ายกันแต่ป้ายเนี่ยเห็นชัดเจนไม่มีใครเขียนป้ายแดงนะฮะ
อ่า
เป็นฟิวเจอร์บอร์ดสีขาว
อ๋อ
แล้วมีตัวอักษรสีน้ำเงิน format เดียวกันเด๊ะเลยผมนี่มีเรื่องเล่าฮาๆ
ค่ะ
ผมก็ช่วงปีใหม่
อ่า
ก็ไปถือเคล็ดเลิกส่วนตัว
ค่ะ
ก็ไปซื้อเสื้อใหม่ ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
อืม อ่า
เขาก็เปิดเพลงเปิดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่คิดอะไรเราก็ไปยืนดูแล้วก็ดูเพลงที่เขาร้องขอความสุข
อ๋อ
ของเราจงคืนกลับมา
อ่า
ผมก็พาซื่อก็ไปยืนดูอยู่ด้วยคือเราเคยฟังเพลงนี้ไงคือเปิดสปอตกันชนิดแล้วว่าเออกระทึกครึกโครมโหฬาร
ค่ะ อืม
ผมก็ไปยืนฟังแล้วมันเผลอเคลิ้มไปด้วย ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ผมร้องอยู่ครับก็มีคนหนึ่งมาตีที่แขนผมไปร้องกันมาทำไมผมงงไปอ๋อเป็นพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงผมผมไม่ได้คิดอะไรผมก็เปิดเพลงอยู่ระหว่างรอจ่ายตังค์เนี่ย
เพลินนะ
ก็เลยร้องตาม ผมเห็นป้ายวันนี้ก็นึกถึงวันที่ไปซื้อเสื้อวันนั้นนะฮะว่าแหมบางทีเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าใครเป็นคนทำให้ความสุขของคนไทยหายไปนะ
เออ อืม
วันนี้คุณเตชบุญนาคบอกนะครับว่าผลสัมฤทธิ์ของการทำงานด้านต่างประเทศจุดสูงสุดหรือพีคสุดของรัฐบาล เกิดขึ้นในช่วงปีสี่หก
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมแต่ว่าสี่เก้าเรามีปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
ผมว่าความสุขมันหายไปตั้งแต่คืนวันที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้าแล้วมั้ง
เออ
มันก็เลยกลายเป็นประเทศชาติติดลมเสียหลักจนทุกวันนี้ผลงานคุณวิสิทธิ์เนี่ยเลยทำให้เราได้เห็นว่านี่แกไม่มีอะไรเอาจริงเอาจังเลยนะ
อืม
ไม่มีอะไรในการสานต่อ ผลงานของแกมีแต่เรื่องของการปฏิรูป
เออ
คิดใหม่ ของขวัญ ของขวัญนี่แกมาเรื่อยนะ
ค่ะ
ยกเลิกพรกฉุกเฉินก็เป็นของขวัญปีใหม่
เออ
อันนี้พอวันเด็กหลังวันเด็กแกก็มีของขวัญเก้าอย่างของแกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยยังไม่มีระเบียบวิธีการปฏิบัติที่ชัดเจนผมเรียนคุณผู้ชมนะครับบางท่านได้พูดถึงประชาวิวัฒน์แล้วก็เปลี่ยนช่องหนีผมเรียนว่าช่องของเราเนี่ยจะเป็นรายการของเราเนี่ยจะเป็นรายการที่จะบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีเสวนานะเอามาให้ได้ชมกันว่าประชาวิวัฒน์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงการมัดจำแต้มที่จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือว่ามันเป็นระเบิดเวลาที่สุดท้ายแล้วเมื่อถอดสลักไม่ได้ก็จะแตกตายกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นปมประเด็นเรื่องของการแก้ปัญหาแก้ไขเศรษฐกิจหลายๆเรื่องที่เราได้เห็นรัฐบาลชุดนี้มีปัญหา
ค่ะ
เช่นตอนนั้นจำได้ไหมฮะไข่ขาดตลาด
เออ
ราคาไข่สูงครับ
ที่มีเขาคณะกรรมการเอ็กบอร์ด
เอ่อมีเอ็กบวชนะฮะแทนที่จะใช้เอ็กบวชแล้ว เค เอฟ ซี เขามีเอ็กอะไรนะ
ทาร์ตไข่
อะไรอ่ะ
แต่เขาเรียกว่าทาร์ตไข่อ่ะ
มันไม่มีเอ็กถาดอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่รู้
มันต้องมีนะ
เออน่าจะเป็น
เอ็กถาดนี้ป่ะอ่าประมาณนั้นครับคือจากเอ็กบวชเอ็กถาดเนี่ย
เออน่าจะประมาณนั้นนะ
ตอนนั้นเนี่ยถ้าเราคิดง่ายๆแบบชั้นเดียวเชิงเดียวไข่ขาดตลาดใช่ไหม
อ่า
เราก็เอาไข่เข้ามาขายถูกไหมฮะแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์แกคิดหลายชั้น
อืม ค่ะ
แกไม่เอาไข่เข้ามาฮะ
อ่า
แกไปเริ่มต้นจากการนำเข้าลูกไก่
เออ
ที่เป็นไก่พันธุ์
ค่ะ
มาเลี้ยงก่อนนะฮะ
เออ
พอเลี้ยงแล้วก็ให้แม่ไก่เนี่ย แม่พันธุ์เนี่ยออกลูกเป็นเป็นไก่ไข่
อืม
แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่เนี่ย จากนั้นก็จะได้ไข่ในราคาที่ถูกลงดูใช่ไหมแต่นี่จะนำไข่เข้ามานี่มันเป็นวิธีการอยู่แล้วนะครับที่ผมว่าปัญหาของไทยเนี่ยมันมีส่วนคล้ายจีนบางเรื่อง
อืม
วันนี้ทุนนิยมแบบจีนเนี่ยทำให้เราได้เห็นนะครับว่ายกตัวอย่าง
ค่ะ
ตอนที่จีนจะส่งมอบเกาะฮ่องกง ได้รับส่งมอบจากอังกฤษนะครับส่งให้กับจีนเนี่ย
อืม
วันนั้นเนี่ยผู้นำจีนเนี่ยไปดู
อืม
ที่ฮ่องกง
ค่ะ
แล้วเกิดวิสัยทัศน์ขึ้นมาว่า เราจะทำยังไงให้ประเทศจีนของเราเนี่ยมีเมืองแบบฮ่องกงเนี่ยสักสี่ห้าเมือง
โอ้
แล้วเขาก็เริ่มสร้างเมืองขึ้นมานะคุณผู้ชมวันนี้นี่เกิดปัญหาขึ้นมาว่าระหว่างทุนของรัฐบาล กับทุนภาคเอกชน ตกลงอันไหนเนี่ยถ้าทุนเอกชนที่เริ่มเติบใหญ่ขึ้นไปมี connection มีความสัมพันธ์มีโครงข่ายมี network มากขึ้น
อืม
แล้วทุนของรัฐบาลก็อาจจะเกิดปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการบริหารจัดการทั้งหมดทั้งมวลแบบคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นนะครับว่าถ้านโยบายมันไม่นิ่ง และการแก้ไขไม่ถูกจุดคือเรียกว่ามีปัญหาอะไรทีก็แก้ไปทีหนักๆเข้าตอนนี้ครับพอแกเลี้ยงไก่ไข่จนโตขึ้นมาเสร็จปั๊บปรากฏว่าไข่ราคาถูกลงครับ
อืม อืม
พอสักพักหนึ่งพอเลิกเลิกพูดเรื่องไข่แพงครับ ไข่ก็มาถูก
อืม
พอสักพักพอเราเผลอสักพักครับไข่ก็แพงอีกแล้วครับพอไข่แพงปั๊บก็คิดวิธีด้วยแหมสุดยอดคลาสสิกมาก
ค่ะ
ก็คือแหมให้คุณกุลธิดาเล่าดีกว่าว่าเล่าในจับข่าวเล่าความแล้วมันขึ้นครับคุณผู้ชมคุณกุลธิดาขึ้นเลยครับก็คือกรณีว่าจะขายไข่โดยการใช้ตาชั่ง
อ่า ไม่ไม่เอามาชั่งกิโลขายไง
อืม
เออแล้วประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า
ไม่แล้วมันผิดตรงไหนอะขายไข่ด้วยตาชั่งเนี่ย
<laughs> ขายในตาชั่ง
เออก็ตาชั่งมาชั่งไข่นั่นแหละเออ
ฟังแล้วมันงง
อ่ายังไงฮะ
อ่าก็คือว่าตอนแรกเนี่ยนะคะ ไอ้ของขวัญเก้าข้ออะไรต่างๆที่เขาว่ามาเนี่ยก็อยากจะพาไปดูเหมือนกันแต่ก่อนพาไปดูเนี่ยคุณอนุสรณ์ว่ามาเรื่องไข่แล้วเนี่ยก็พาไปที่เรื่องไข่กันหน่อยเพราะว่าเป็นประเด็นที่ Talk of the Town พอสมควรนะไม่แพ้เรื่องเจ็ดประจันบานเจ็ดคนไทยที่ไปติดคุกอยู่ที่เพซอนเนี่ยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยนะคุณอนุสรณ์ หลายๆคนเนี่ยที่ตลาดเขาเริ่มกันที่ตลาดมินบุรีก่อนเป็นการเหมือนเบิกฤกษ์เบิกทาง เขาก็ไปถามนะไปสัมภาษณ์คนที่ไปซื้อไข่ที่นั่นเนี่ยนะคะโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นคนเสื้อแดงหรือเปล่าปรบมือเฮกันทั้งตลาดเลยอะทั้งที่ตอบนะคะคือลูกค้าท่านนั้นเนี่ยตอบว่าคิดได้ยังไงเนี่ยเอาเวลาไปคิดอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไม่ได้ยังไงคิดได้ยังไง เอาไข่เนี่ยมันอยู่ดีๆซื้อเป็นเบอร์เบอร์นะมีเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรก็ตามเนี่ยเราอยากได้ไข่เบอร์ไหนใช่ไหมคุณสอนเราก็เลือกของเราอยากได้กี่ฟองสิบฟองสามฟองห้าฟองก็ซื้อกันไป
ครับ
นี่คิดได้ยังไงว่า เอามารวมๆกัน
อืม
แล้วก็เอามาชั่งกิโลขายอย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะไปเพิ่มต้นทุนให้กับเขาอีก
ครับ
อย่างรัฐบาลเนี่ยบอกว่าอ๋อมันมีต้นทุนอยากจะลดต้นทุนไง อย่างโรงงานใหญ่ๆเนี่ยนะเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องคัดแยกไข่จะเป็นเบอร์ศูนย์หรือเบอร์หนึ่ง
ครับ
เล็กลงมาหน่อยก็ต้องไปจ้างแรงงานมานั่งคัดเลือกไข่เพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาตรงนี้ก็รวมๆค้าๆกันไปแหละแล้วก็อยากจะได้กี่ใบก็มาชั่งกิโลขายกันปรากฏพ่อค้าแม่ค้าบอกอ้าว ก็มาเพิ่มต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้านะสิต้องมาซื้อกิโลถูกไหมมาซื้อตาชั่ง
ครับ
ไม่พอถามว่าสมมติจะซื้อสามใบ
อืม
มาชั่งปุ๊บมันต้องตกเป็นเศษถูกไหมคุณผู้สอน
ครับ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าบางทีไม่ได้แหมเก่งขนาดนั้นต้องมานั่งใช้เครื่องคิดเลขอีกเสียค่าเครื่องคิดเลขอีก
อืม
ยังไม่พอปรากฏว่าเวลาไปซื้ออย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ถามกันว่าอ้าว แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าตาชั่งอ่ะมันโกงกันได้และใครจะมารับผิดชอบ
ครับ
รัฐบาลมีนโยบายไหมว่าจะมานั่งตรวจสอบว่าตาชั่งไหนไม่โกงตาชั่งไหนโกงหรือยังไงก็ไม่มีเวลามานั่งตรวจสอบอีกเรื่องมันจะบานปลายไปกันใหญ่อย่างทางคุณเสน่ห์กนสูตรอุปนายกสมาคมผู้ค้าแล้วก็ส่งออกไข่ไก่บอกว่าแนวโน้มตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมราคาไข่ไก่เนี่ยจะมีการปรับขึ้นราคาอีกแน่นอนค่ะตามราคาน้ำมันปาล์มทุกวันนี้น้ำมันปาล์มขึ้นไปเก้าบาท
อืม
ขายอยู่ที่จากสามสิบแปดเป็นสี่สิบเจ็ด
ให้ ให้ผมวิพากษ์ไหม
อ่าสักหน่อย
ผมผมแวะเรื่องน้ำมันปาล์มแป๊บเดียวนะ
อ่าโอเค
แล้วคุณธิดามาต่อเรื่องไข่นะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะเลยคุณผู้ชม หลักการง่ายๆของการขึ้นราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นวิธีการที่รัฐบาลก็ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
อืม อืม
นี่ขนาดใช้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้คนเป็นรัฐมนตรีนะกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
ใช้ใครทราบไหมฮะ
ใช้ใครคะ
ใช้นางฟ้า
โอ
เพราะว่าคุณพรทิวานาคาเศษเนี่ยแกเคยเป็นแอร์โฮสเตสมาเก่า
้ อ๋อ
พอมาเป็นรัฐมนตรีก็หวังว่าจะช่วยเหลือประเทศชาติอะไรได้บ้างนะครับปรากฏว่าหนักกว่าเดิม
อืม
คือก่อนที่ราคาน้ำมันปาล์มมันจะขึ้นพรวดทีเดียวเก้าบาทมันก็เป็นเรื่องของทฤษฎีอุปสงค์อุปทาน
อ่า
นั่นก็คือเวลาที่คนต้องการซื้อน้ำมันปาล์มมากๆบรรดาพ่อค้าก็รวมกลุ่มมาซะเอาน้ำมันปาล์มไปซ่อนของคุณธิดา
อ๋อไปกักตุนไว้ใช่ไหม
คนเนี่ย เออคือแต่ว่าผมใช้คำว่าซ่อนเนี่ยจะได้เห็นภาพคือไม่เอาออกมาขายอ่ะ
เออเอาไปแอบ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคนก็ต้องการเมื่อไหร่ปาล์มจะมาน้ำมันปาล์มเมื่อไหร่จะมาจะมาเมื่อไหร่น้ำมันปาล์ม
อืม
สรุปสุดท้ายประกาศโตมออกตัวมาเลยว่านี่มีการปรับขึ้นของต้นทุนเก้าบาทเพิ่มขึ้นมาต่อขวดซื้อหรือเปล่า ประชาชนอยากกินน้ำมันปาล์มนะ
อืม
ทำไมก็ต้องซื้อมันเหมือนกับน้ำตาลอะจำได้ไหมฮะ
อ๋อ
น้ำตาลเนี่ยคุณคุณธิดาเคยซื้อน้ำตาลไหม
เคย
หลังๆเนี่ยเคยซื้อไหม
อืมไม่เคยยี่สิบกว่าบาทหรือเปล่าหรือสามสิบกว่าบาทละ
น้ำตาลเนี่ยยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์คุณคุณธิดา
อ๋อ โอเค
อาจจะไม่ได้ว่าตอนนี้ชีวิตคุณคุณธิดานั้นไม่ต้องพึ่งน้ำตาลนะครับเพราะว่าหวานอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่ผมเนี่ยชีวิตมันขมครับต้องเติมน้ำตาลตลอดเวลาเหมือนกันปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ
จริงเหรอ
สมัยก่อนน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
สิบสามบาทนะหนึ่งกิโล
อ่าจำได้จำได้
จากสิบสามมันขาดตลาดไปครับแล้วก็มีข่าวว่าน้ำตาลเนี่ยเป็น
อืม
สินค้ายุทธภัณฑ์
ค่ะ
เป็นสารตั้งต้นในการทำอาหารสำคัญสำคัญของโลกนะ
โอ้เยอะ
เช่นถ้าไม่ส่งน้ำตาลให้บริษัทโคล่าไม่ส่งให้กับเป๊ปซี่เนี่ยไม่มีเป๊ปซี่โคล่าดื่มนะ
โอ
ต้องมีน้ำตาลด้วยและบ้านเราก็เป็นแหล่งผลิตน้ำตาล
้ ค่ะ
จากสิบสามบาทหายไปเดียวเอาน้ำตาลไปซ่อนเดียวที่แล้วครับ
อืม
ขึ้นมาพรวดเลยครับยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้
แล้วอยู่ยี่สิบเอ็ดบาทแป๊บเดียวครับขยับมาเรื่อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อืม
ตัวนี้ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์แล้วถามว่า รัฐบาลทำอะไรได้บ้าง แล้วถามว่าคุณพรทิวาทำอะไรได้บ้าง แล้วถามว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่กว่าคุณอภิสิทธิ์เขาจะให้เป็นเนี่ยต้องไปรอดักอยู่หลายครั้งหลายหนเพราะว่าเคยไปงัดข้อแกนี่
อืม
กว่าจะได้เป็นแล้วได้ทำอะไรบ้างโอ้โหผมว่าถ้าประชาชนที่ดูทางบ้านนะถ้าไม่ปรบมือให้อนุสรณ์นี่ถือว่าแบบ ขาดเลยไปแล้วครับเดี๋ยวนี้แบบโดนใจอ่ะ
อืม
คือสภาพการตอนนี้เหมือนกับว่าให้ข่าวว่าเงินเดือนจะปรับเพิ่มสูงขึ้น
อืม
ข้าราชการก็จะปรับสสสวก็จะปรับอบตก็ปรับ
ค่าแรงงานขั้นต่ำอีก
แรงงานขั้นต่ำก็ขึ้นแต่ยังไม่มีใครได้ตังค์นะวันก่อนที่อบตมาจำได้ไหมฮะ
เอ อ ค่ะ
มีบางตำแหน่งของอบตได้ปรับขึ้นมาห้าบาท เขาก็เลยมาร้องเรียนหนักหน่อยก็คือเป็นเศษไปเลยห้าสิบบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ย
โอ้
เขาบอกว่านี่รอมาตั้งนานเฉพาะค่ารถเขามาเนี่ยก็หมดแล้วแรงการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นว่าเอาเข้าจริงรัฐบาลชุดนี้ที่พยายามอธิบายว่าเศรษฐกิจดีแล้ว
อืม
ยังไม่เห็นมีใครมาพูดเรื่องหุ้นเนี่ย
<laughs>
ว่าโอ้ยหุ้นจะไปนู่นนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย จุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ตอนนี้กำลังคุยกันแล้วครับว่าจะหลุดพันไหมในวันพรุ่งนี้ครับอาจอยู่แถวๆเก้าร้อยแล้วหุ้นที่นำตลาดลงใน สองสาม วันนี้ก็เป็นหุ้น Market Cap ขนาดใหญ่นะฮะนั่นก็คือหุ้นธนาคาร
อืม อ่าแบงค์นะ
หุ้นในกลุ่มพลังงานบางคนบอกครับว่า แหมอย่าไปเอ่ยชื่อหุ้นเขาเลย หุ้นพลังงานบางตัวเนี่ยครับเสมือนแบบบริษัทจะเจ๊งเลยขนาดนั้นเลย
โอ้
เดี๋ยวจะให้ผมไปที่ตลาดหลักทรัพย์ลาวหรือว่าจะต่อเรื่องไข่ให้จบเอาไข่ก่อน
อ่าเอาไข่ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าโอ้โหสินค้าต่างๆเตรียมทยอยขึ้นราคาไปหมดค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะน้ำมันปาล์มอย่างตอนนี้เมื่อน้ำมันปาล์มราคาแพงขึ้นใช่ไหมคนก็เลยหันไปใช้น้ำมันอื่นไงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดทานตะวันกลายเป็นว่าตอนนี้น้ำมันพืชเนี่ยนะคะน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย ก็ขาดตลาดไปแล้วเหมือนกันโอ้โหตอนนี้ลำบากแล้วค่ะน้ำมันปาล์ม
เดี๋ยว เอาน้ำมันพืชไปซ่อนอีกแล้ว
เออเนี่ยเขาบอกเนี่ยน้ำมันถั่วเหลืองขาดตลาดแล้ว
เอาแล้วฮะตอนนี้ใครอยากจะให้ราคาสินค้าที่ตัวเองผลิตอยู่ขึ้นราคาครับก็ใช้วิธีการเอาสินค้าของตัวเองไปซ่อนนะตอนนี้
บ้าแล้วอย่าไปแนะนำเขาอย่างนั้นสิคุณนสรนี่เพราะตอนนี้เนี่ยลำบากแล้วนะคนไทยอะไรขึ้นทยอยขึ้นราคาไปหมด
ครับ เออ
น้ำมันปาล์มขึ้นราคาใช่ไหมน้ำมันถั่วเหลืองขาดตลาด ไข่ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นราคาอีกขึ้นราคายังไม่พอด้านมาเจอชั่งกิโลขายไข่อีกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมซึ่งทางคุณเสน่ห์ที่เป็นอุปนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่เนี่ยนะคะบอกว่าราคาดูแล้วเนี่ยน่าจะเกินอ่าน่าจะไม่เกินอย่างน้อยเนี่ยนะคะฟองละยี่สิบสตางค์ซึ่งรัฐบาลและประชาชนต้องยอมรับเลยค่ะในการปรับขึ้นค่าราคานี้เพราะว่าปัจจุบันไก่ที่จะออกไข่ในปัจจุบันเนี่ยมีน้อยส่วนแนวคิดของรัฐบาลในการออกมาตรการมาตรการนะคะแก้ปัญหาไข่ไก่โดยใช้วิธีการชั่งกิโลขายเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหหลายคนแน่นอนค่ะว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าการขายไข่แบบชั่งกิโลน้ำหนักเนี่ยนะคะแต่ละฟองเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันเมื่อแม่ค้าที่ซื้อไปเนี่ยนะคะนำไปขายต่อน้ำหนักมันก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแน่นอนปัญหาอื่นๆเนี่ยมันต้องตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นอกจากนี้ค่ะนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็บอกอีกเหมือนกันค่ะว่าจริงๆการชั่งน้ำหนักไข่ขายเนี่ยนะคุณนุสรณ์ไม่ใช่เรื่องใหม่ สิบปีที่แล้วเนี่ยทางสมาคมก็เคยทำอย่างนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้บริโภคจึงต้องยกเลิกไปดิฉันก็ไม่เข้าใจว่านโยบายอะไรเนี่ย ที่ดูแล้วมันไม่ work เนี่ยนะ ก็ไม่ควรที่จะนำมาก็ได้ไม่ใช่ว่าเห็นนโยบายอะไรแบบหลับหูหลับตาคุณนุสรณ์นึกภาพแบบอุ้ยฉันจะแถลงอะไรดีวันพรุ่งนี้เอาเว้ย
อืม
นโยบายนี้ของไทยรักไทยเก่าหรือว่าของพลังประชาชนเดิม work work เอามาใช้หยิบหยิบมาสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรต่อมีอะไรเอามาเอามาวันดีคืนดีหลับหูหลับตาไปเจอเรื่องชั่งกิโลขายไข่เข้า ไม่รู้ดิว่ามันไม่ work เขายกเลิกไปแล้ว
และช่วงนี้แกขยันนะแกฟิตเพราะว่าเพื่อนแกเนี่ยนะครับที่ต้องฟิตเพราะพนิษคือเพื่อนรัก
เออ
ที่ต้องฟิตเพราะพนิษติดอยู่ในคุก
อืม
ที่ต้องฟิตเพราะไม่อยากพูดเรื่องพนิษให้ใครฟัง
ค่ะ
ที่ต้องฟิตเพราะอยากจะลืมพนิษไปชั่วครู่
อ่า
ที่ต้องฟิตเพราะว่าแหมคิดให้เรื่องอื่นไกลๆเข้าไว้ก่อนคนจะได้ไม่ต้องมาถาม
อืม อ๋อ
แล้วเราได้เห็นนะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลาวกับที่ไทยเนี่ยเห็นภาพชัดเจน
อืม
จำได้ไหมกรณีที่อดีตนายกทักษิณพูดเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุน
อืม
พูดถึงการนำบริษัท ของรัฐบาลของรัฐวิสาหกิจเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โอ้โหพวกนี้บอกว่าขายสมบัติชาติเงินของเราไปขายทำไมอะไรเงี้ยของของเราตอนนั้นปตทจำได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
คุณรสนาโตสิตกูล
อ๋อ
วันนี้เนี่ยนะครับตลาดหลักทรัพย์ลาวเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยผมว่าอยากให้คุณรสนาได้ฟังครับเขาบอกว่าการเปิดตลาดหลักทรัพย์ที่ลาวครับจะทำให้เศรษฐกิจลาว ได้ผลดีในอนาคตเนื่องจากจะช่วยเสริมให้ตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่มีอยู่แล้วและยังช่วยให้บริษัทเข้าถึงแหล่งทุนที่จำเป็นเพื่อขยายกิจการสำหรับบริษัทที่จะทำการซื้อขายเป็นแห่งแรกๆคือบริษัทของรัฐสองแห่งได้แก่บริษัท อี ดี แอล Generation ซึ่งแยกตัวจาก อี ดี แอล บริษัทผลิตไฟฟ้าของรัฐบาลลาวเมื่อเดือนธันวาคมรวมถึงธนาคารเพื่อการพาณิชย์ต่างประเทศลาว ก็เห็นนะครับว่าเป็นบริษัทที่เป็นของรัฐบาลเข้าไปสองบริษัทด้วยกัน
ค่ะ
นี่ถ้ารสนาอยู่ลาวนี่ประท้วงนะครับเนี่ยถือว่าขายสมบัติชาติ
ค่ะ
แต่ผมไม่เห็นลาวก็ออกตัวมาตกตกใจอะไรครับ
อืม
แล้วก็เทรดกันวันนี้เนี่ยนะครับ มูลค่าเนี่ยประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านกีบนะ ไม่เบานะ
โอ้ สองพันหนึ่งร้อยล้านกีบ
สองพันหนึ่งร้อยล้านกีบคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ แปดล้านเก้าแสนบาท
อ๋อ
ประมาณนั้น นะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยไทยเองก็จะประกาศอัตราดอกเบี้ย แล้วหุ้นกลุ่มแบงก์ของเราเนี่ยจะดีตามหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปถามแขกรับเชิญในช่วงหน้าแต่ว่าท้ายเบรกนี้เนี่ยต้องพาไปฟังเสียงประชาชนกันก่อนครับคุณผู้ชมก่อนได้ฟังเสียงประชาชนเนี่ยเรามีโพลโพลนี่เราถามประชาชนนะครับว่าเมื่อวานนี้ระหว่างวีรบุรุษกับเห็นแก่ตัว
อืม ค่ะ อ่า อืม
แบบไหนที่เจ็ดคนไทยควรเลือกไปดูผลโพลเลยครับเรามีกราฟขึ้นมาให้ได้เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ พี่น้องประชาชนได้ไปให้ข้อคิดความเห็นไว้ใน หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด บริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชม บอกว่าต้องการให้ เจ็ดคนไทยเป็นวีรบุรุษคือยอมติดคุกซะไม่ต้องออกมาครับ
อ่า
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
ในขณะที่บอกว่าแหม เห็นแก่ตัวบ้างก็อะไรบ้างก็ได้
อืม
รับๆไปแล้วก็รับไปเถอะยังไงก็อย่าไปติดคุกที่นู่นเลยคุกเพรชอนี่มันลำบากคุกบ้านเรานะ
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณธิดา นี่นะได้เห็นภาพก็แสดงว่าคนไทยก็ยังรักกันนะแล้วก็รักประเทศชาติแล้วผมเข้าใจว่าโปรดิวเซอร์เราที่โตจงใจ ระบายตอนนั้นเป็นสีแดงเนี่ยเพื่อจะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นคนเสื้อแดง ที่ก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่หวงแหนผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
และไม่ใช่คนไทยใจเขมรเลยนะ
ค่ะ
ทุกคนหรือเสียงข้างมากบอกว่าอยากให้เจ็ดคนไทยเป็นวีรบุรุษ
อืม
ยอมติดคุกซะไม่ต้องมา
เออเอาก็ไหนๆไงก็ไปตรงนั้นแล้วเราไปแสดงศักยภาพแล้วใช่ไหม
ครับ
ในเมื่อเดินทางมาเส้นนี้แล้วเนี่ย ท่านก็ควรที่จะเดินหน้าสู่การเป็นวีรบุรุษต่อไปว่างั้นเถอะ
หมายความว่าเดินมาแล้วก็ไปให้สุดสุดทาง
เออ
อย่าไปหยุดระหว่างทางว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการให้เป็นวีรบุรุษ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้เห็นแก่ตัว
อืม
แล้วเราไปฟังเสียงนะครับที่จะอธิบายเหตุผลประกอบเพราะข้อสอบเมื่อวานนี้บอกว่า ระหว่างเส้นทางของการเป็นวีรบุรุษ กับการเห็นแก่ตัวคุณผู้ชมคิดว่าเจ็ดคนไทยควรเลือกแบบไหนกรุณายกตัวอย่าง พร้อมอธิบายเหตุผลประกอบโดยละเอียด เดี๋ยวเราไปฟังเสียงประชาชนครับ
<laughs>
จะปลุดหรือเห็นแก่ตัวนะมันก็เห็นแก่ตัวแล้วครับจำได้ไหมครับช่วงที่พวกมันไปอำเภอกันทรลักษ์อยู่ใกล้ๆอุบลราชธานีนี่มาก็มาทะเลาะกับพี่น้องที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์คนพวกนี้ชอบสร้างสถานการณ์ขอบคุณครับจากแดงอุบลครับ
เจ็ดคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาเป็นวีรบุรุษไม่ได้นะครับเขาเป็นได้แค่กลุ่มประชาชนที่เห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งเท่านั้นส่วนวีรบุรุษตัวจริงก็คือเจ็ดแกนนำนปชของเราที่อยู่ในคุกเมืองไทยเพราะเขาทำเพื่อชาติเพื่อมวลชนทั้งประเทศครับ
เจ็ดคนไทยเข้าไปในแดนเขมร ภาพที่ออกมาก็เห็นอยู่แล้วว่าได้เข้าไปบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต จะเรียกว่าวีรบุรุษได้อย่างไร เห็นแก่ตัวมากกว่า เพราะประชาชนที่อาศัยติดชายแดนจะลำบากถ้าเกิดสงครามระหว่างทหารสองฝ่าย เจ็ดคนไทยไม่รู้จักในการทำสิ่งที่ถูกกฎหมายเลยเหรอ พวกคุณคิดว่ามีอำนาจมากในไทย จึงคิดว่าเพื่อนบ้านต่างแดนต้องยอมพวกคุณใช่ไหม
สวัสดีครับผมแดงชัยภูมิครับพวกเจ็ดประจันบานอันธพาลจากดินแดนสยามนี่นะครับไม่มีอะไรให้เลือกมากนักหรอกครับตัวช่วยก็ไม่เหลือแล้วจะช่วยหนุนก็ไม่เป็นไปตามเป้าแต่ที่เกินเป้าไปนั้นก็คือการชิงพื้นที่ข่าวดังจนไม่สามารถจะควบคุมได้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าโสนานาครับ